สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับคุณ KruYuii ในวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรายังคงอยู่ที่บทที่ 1 นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหินนั่นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะมาเข้าเรื่องที่ 1 กันนะคะ ก็คือเรื่องของลักษณะของหินค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของหิน แล้วก็ประโยชน์ของหินนะคะ โดยการอ่านนิทานนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันที่เล่มสีน้ำเงินนะคะ หรือหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้าที่ 40 ค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดไปที่หน้าที่ 40 แล้วนะคะ ก็จะเจอกับเรื่องที่ 1 ลักษณะของหินนะคะ โดยในหน้านี้เนี่ยเราก็จะเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับลักษณะของหินโดยการอ่านนิทานนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าของขวัญคุณย่านั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านนิทานเรื่องของขวัญคุณย่านะคะ KruYuii อยากให้เด็กๆลองดูตรง คิดก่อนอ่านนะคะ สังเกตตรงคิดก่อนอ่านก่อนที่เป็นสัญลักษณ์รูปหนังสือแล้วก็มีหลอดไฟตรงนี้ เห็นไหมคะ ก่อนที่เราจะไปอ่านนิทานเรื่องของขวัญคุณย่านะคะ เรามาดูคิดก่อนอ่าน2ข้อนะคะ ถ้าเด็กๆตอบได้เนี่ย KruYuii อยากให้ลองตอบดูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมา ดูอีกทีซิว่าหลังจากเราอ่านนิทานเรื่องของขวัญคุณย่าจบแล้วเนี่ย เราตอบคำถามได้ถูกต้องหรือไม่นะคะ สำหรับคิดก่อนอ่านข้อที่1นะคะ ถามเราว่าอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆอ่านตาม KruYuii นะคะ หินมีลักษณะอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือคำถามข้อที่1 เด็กๆลองตอบได้ไหมคะว่าหินเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างคะ ตอบได้แล้วเก็บไว้ในใจก่อนนะคะ แล้วเรามาดูคำถามอีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่2ถามว่าอะไรเด็กๆอ่านตาม KruYuii นะคะ หินใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง นะคะคำถามข้อที่2หินใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เด็กๆพอจะนึกประโยชน์ของหินออกบ้างไหมคะ ถ้าใครนึกออกแล้ว เช่นเดิมค่ะ เก็บไว้ในใจก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คความถูกต้องของคำตอบที่เด็กๆตอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากอ่านนิทานเรื่องของขวัญคุณย่าจบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ นิทานเรื่องของขวัญคุณย่ากันเลยนะคะ ว่ามีเรื่องราวเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเด็กๆดูเรื่องราวแล้วก็อ่านช้าๆไปตาม KruYuii ได้เลยนะคะ สำหรับนิทานเรื่องของขวัญคุณย่านะคะ เล่าว่า วันเกิดคุณย่า พ่อ แม่ ฉัน และน้อง เตรียมของขวัญไปมอบให้คุณย่า พ่อนำแผ่นกระดานมาติดหินก้อนเล็กๆ หลายสี เพื่อให้คุณย่าใช้เหยียบแก้เมื่อย เขาก็เริ่มต้นมาด้วยอะไรคะ บอกว่าวันนี้เป็นวันเกิดของคุณย่าใช่ไหมคะ ทั้งพ่อแม่ฉันแล้วก็น้องเนี่ยก็เตรียมของขวัญไปให้คุณย่า โดยของขวัญชิ้นแรกก็คือของขวัญจากพ่อเลย พ่อนำแผ่นกระดานมาติดด้วยหินก้อนเล็กๆ มีหลายสีด้วยเพื่อให้คุณย่าใช้เหยียบแก้เมื่อยนะคะเรามาดูต่อกันดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะ คนถัดมาที่ให้ของขวัญคุณย่าก็คือแม่นั่นเองนะคะ โดยเขาเล่าว่าแม่นำหินเนื้อสากก้อนเท่ากำปั้น มีน้ำหนักเบาไปให้คุณย่าใช้ขัดส้นเท้า น้องนำหินก้อนกลมๆ มีผิวเรียบ มาวาดรูปต้นไม้ แล้วระบายสีสวยงาม ไปให้คุณย่าใช้วางทับกระดาษ นี่ก็คือของขวัญจากแม่แล้วก็น้องนั่นเองนะคะ โดยแม่เนี่ยจะนำหินเนื้อสากก้อนเท่ากำปั้นแล้วก็มีน้ำหนักเบา ให้คุณย่าใช้ขัดส้นเท้า ส่วนน้องก็จะทำเป็นหินวางทับกระดาษนะคะ โดยเอาหินที่มีลักษณะผิวเรียบเนี่ยมาวาดรูปตกแต่งใช่ไหมคะ เป็นรูปต้นไม้เพื่อให้คุณย่าใช้วางทับกระดาษนั่นเองค่ะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะ ต่อมาเขาก็เล่าว่า ฉันเก็บหินเนื้อสากสีน้ำตาลไปให้คุณย่าใช้ลับมีดนะคะ แสดงว่าฉันในที่นี้ก็คือคนที่เล่าเรื่องอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็คือพี่ชายคนนี้นี่เองนะคะ เก็บหินเนื้อสากมาให้คุณย่าใช้ลับมีดนะคะ พี่หรือคนที่เล่าเรื่องเนี่ยเขาก็เล่าต่อว่า แปลกมาก เราทุกคนนำหินจากที่ต่างๆ มาทำเป็นของขวัญให้คุณย่า โดยไม่ได้นัดหมายกันเลย และหินที่นำมาก็สวยงาม แปลกตาแตกต่างกัน คุณย่าขอบใจพวกเราทุกคน แล้วบอกว่า หินอยู่ในธรรมชาติจะสวยที่สุด แต่ถ้าจะนำมาใช้ ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ และรักษาไว้ให้นานๆนะคะ สรุปแล้วคุณย่าก็เป็นยังไงคะเด็กๆ หลังจากได้รับของขวัญทั้ง4ชิ้นแล้วคุณย่าก็ขอบใจทุกคนใช่ไหมคะ แต่คุณย่าก็ให้ข้อคิดทิ้งท้ายว่าหินอยู่ที่ไหนจะสวยที่สุดคะเด็กๆ อยู่ใน ธรรมชาติจะสวยที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าจะหยิบมันออกมาแล้วเนี่ย จะนำมันออกมาใช้แล้วเนี่ย ก็ต้องใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะคะ แล้วก็รักษาไว้ให้นานๆด้วยค่ะ นี่ก็คือนิทานเรื่องของขวัญคุณย่านะคะ สรุปแล้วคุณย่าได้ของขวัญกี่ชิ้นนะเด็กๆ 4 ชิ้นใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกครั้งสำหรับของขวัญ 4 ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกก็คือได้จากคุณพ่อนะคะ เป็นแผ่นกระดานนะคะ ที่ติดหินก้อนเล็กๆไว้ใช่ไหมคะ เอาไว้ให้คุณย่าใช้เหยียบแก้เมื่อยนะคะ ซึ่งสมัยนี้เนี่ยเด็กๆก็น่าจะเคยเห็นมาบ้างเนาะสำหรับการ เหยียบก้อนหินนะคะ เพื่อเป็นการนวดค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการนวดฝ่าเท้านั่นเองนะคะ คุณพ่อก็น่าจะใช้ไอเดียนี้แหละมาทำของขวัญชิ้นนี้ให้คุณย่านะคะ เพื่อให้คุณย่าเนี่ยได้นวดฝ่าเท้านะคะ นี่ก็คือของขวัญชิ้นแรกจากคุณพ่อ ต่อไปนะคะ ของขวัญชิ้นที่2จากคุณแม่นะคะ ก็จะเป็นหินก้อนกลมเนื้อสากใช่ไหมคะ น้ำหนักเบานะคะ ซึ่งคุณแม่เนี่ยเอาหินก้อนนี้มาให้คุณย่าใช้ขัดส้นเท้านั่นเองนะคะ โดยหินที่มีเนื้อสากเนี่ยนะคะ สามารถใช้ขัดส้นเท้าได้นะคะ แต่ก่อนที่จะขัดเนี่ยเขาก็จะเอาเท้าไปแช่น้ำก่อนนะคะ เด็กๆ เพื่อให้ผิวหนังบริเวณส้นเท้าเนี่ยมีความอ่อนนุ่มลงก่อน หลังจากนั้นจึงจะใช้หินขัดนะคะ โดยทำไมนะคะ เด็กๆอาจจะสงสัยทำไมต้องขัดส้นเท้านะคะ เขาจะขัดส้นเท้าก็ต่อเมื่อกรณีที่ส้นเท้าเกิดการแตก เกิดการแห้งแล้วก็แตกแบบในรูปที่KruYuiiนำมาให้ดูตอนนี้เห็นไหมคะ ถ้ามันแห้งแล้วก็แตกแบบนี้เนี่ย เราจะสามารถ รักษาได้เบื้องต้นด้วยการใช้หินเนื้อสากในการขัดเนี่ยแหละค่ะ นะคะ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งเนาะที่จะดูแลเป็นวิธีที่เขาใช้กันมาแต่โบราณโบราณเลยนะคะสำหรับวิธีใช้หินขัดส้นเท้า เรามาดูของขวัญชิ้นต่อไปนะคะ อันนี้เป็นของขวัญจากน้องก็คือหินทับกระดาษใช่ไหมคะเด็กๆ หินของน้องเนี่ยน้องก็จะเอาหินที่มีลักษณะเนื้อเรียบใช่ไหมคะ มาวาดรูปต้นไม้ตกแต่งให้สวยงาม เพื่อให้คุณย่าใช้วางทับกระดาษ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับหินนะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นรูปต้นไม้นะลูก เป็นรูปอะไรก็ได้ อย่างที่KruYuiiเตรียมมาให้เด็กๆดูก็เป็นรูปนกต่างๆ เห็นไหมคะ เป็นหินที่เอามาวาดรูปนกต่างๆนะคะ หรือจะวาดเป็นลวดลายแฟนตาซีแบบนี้ก็ได้ เป็นสายรุ้งนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็ใช้ประโยชน์เป็นที่วางทับกระดาษได้ เพราะว่าลักษณะเด่นของหินทุกก้อนเกือบทุกชนิดเลย ลักษณะของเขาก็คือจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากนั่นเองนะคะ เมื่อเราเอาไปวางทับกระดาษเนี่ย เวลาลมพัดมาเนี่ย กระดาษก็จะได้ไม่ปลิวกระจัดกระจายนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราได้ดูของขวัญ3ชิ้นแล้วชิ้นสุดท้ายก็คือของขวัญของพี่ใช่ไหมคะ ซึ่งพี่ก็จะใช้หินเนื้อสากสีน้ำตาลนะคะ มาให้คุณย่าใช้ในการรับมีดนั่นเองนะคะ เราจะรับมีดกับหินรับมีดก็ต่อเมื่ออะไรคะเด็กๆ ก็ต่อเมื่อมีดเกิดการอะไรคะ มีดไม่คมนั่นเองนะคะ ถ้ามีดไม่คมเนี่ยเราก็จะใช้หินนะคะ เอามีดเนี่ยมารับกับหินนั่นเองนะคะ แต่สมัยนี้เนี่ยหลายๆบ้านอาจจะไม่ได้ใช้หินรับมีดแล้วเนาะ เพราะทุกวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์หน้าตาประมาณนี้นะคะ หรือประมาณนี้นะคะ ซึ่งจะทำจากโลหะ ใช้ในการรับมีดได้เช่นกัน แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยโบราณโบราณเลยก็จะใช้หินในการรับมีดกันนั่นเองค่ะเด็กๆ โอเคค่ะ สรุปแล้วนะคะ ของขวัญของคุณย่าเนี่ย4ชิ้นด้วยกันเลย ทำมาจากหินทั้งหมดเลย แต่เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ข้อคิดที่คุณย่าให้ไว้ทิ้งท้ายว่าหินมันจะอยู่ ในธรรมชาตินะคะ ซึ่งถ้าเขาอยู่ในธรรมชาติเนี่ยเขาจะสวยที่สุดเลยนะคะ แต่ถ้าเราคิดจะหยิบเขากลับบ้านมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ แล้วก็รักษาไว้ให้นานๆนั่นเองค่ะ ก็คือใช้ประโยชน์ให้ได้นานๆนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของนิทานของขวัญคุณย่านะคะ เด็กๆ หลังจากเราอ่านนิทานเรื่องของขวัญคุณย่าเสร็จแล้ว เราจะมาตอบคำถามกันค่ะ โดยเราจะตอบคำถามด้วยการบันทึกลงไป ในเล่มสีขาวหรือแบบบันทึกกิจกรรมของเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆ เตรียมเล่มสีขาวขึ้นมาเลยแล้วเปิดไปที่หน้าที่ 44 ค่ะ เมื่อเปิดไปที่หน้าที่ 44 แล้วก็จะเจอกับ เรื่องที่1นะคะ ลักษณะของหินนะคะ โดยเขาจะมีคำถามอยู่2ข้อ ซึ่งเป็นคำถามจากการคิดก่อนอ่านของเราในตอนแรกนั่นเองค่ะ คำถามแรกนะคะ ที่เขาถามเราใน หัวข้อรู้หรือยังก็คือหินมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ โดยเขาให้เราวาดรูป แล้วก็เขียนบรรยายลักษณะของหินลงไปนะคะ ซึ่งเขาให้กรอบเรามาชัดเจนเลย4กรอบนะคะ ดังนั้นหินที่เราจะวาดรูปแล้วก็บรรยายลักษณะเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของหินที่คุณพ่อคุณแม่น้องแล้วก็ พี่ชายที่เป็นคนเล่าเรื่องเนี่ยนำมาทำของขวัญให้คุณย่านั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่กรอบสี่เหลี่ยมช่องแรกก่อนนะคะสำหรับช่องนี้เนี่ยเขาให้เด็กๆอธิบายแล้วก็วาดรูปหินของคุณพ่อนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไรนะคะสำหรับหินของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อก็จะ ใช้แผ่นกระดานใช่ไหมคะ เอาหินก้อนเล็กๆหลายสายสีเนี่ยมาติดลงไป เพื่อให้คุณย่าใช้เหยียบแก้เมื่อยนะคะ เด็กๆก็สามารถวาดรูปลงไปในกรอบสี่เหลี่ยมได้เลย หลังจากนั้นก็เขียนบรรยายลักษณะหินของคุณพ่อนะคะ โดยหินของคุณพ่อเนี่ยจะมีลักษณะเป็นหินก้อนเล็กๆ แล้วก็มีหลายสีนั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะ KruYuii จะไปแบบเร็วๆนะคะ แต่ถ้าเด็กๆไม่ทันเนี่ย เด็กๆก็กดหยุดนะคะ เป็นระยะระยะนะคะ ทำให้ทันก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยกดดูต่อไปนะคะโอเคค่ะ สมมุติว่าเด็กๆเสร็จแล้วเนาะสำหรับหินของคุณพ่อ ช่องต่อมาเขาก็จะถามเป็นหินของคุณแม่นั่นเองค่ะ ว่าหินของคุณแม่ที่เอามาทำของขวัญให้คุณย่าเนี่ยมีลักษณะอย่างไร เบื้องต้นเราก็วาดรูปก่อนเลยนะคะ หินของคุณแม่ก็จะเป็นก้อน กลมๆเท่ากำปั้นใช่ไหมคะ มีน้ำหนักเบา แล้วก็มีเนื้อสากนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วก็เขียนบรรยาย ต่อได้เลยนะคะ เป็นหินเนื้อสาก ก้อนเท่ากำปั้น แล้วก็มีน้ำหนักเบานั่นเอง นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ หินที่คุณแม่ใช้ทำของขวัญให้คุณย่า นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลักษณะหินที่คุณพ่อนำมาแล้วก็คุณแม่นำมา ต่อไปเรามาดูอีก2ช่องด้านล่างนะคะ อีก2ช่องด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นหินของฉันนะคะ หินของฉันก็จะมีลักษณะเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เนื้อสากรูปร่างแบบนี้เลย เด็กๆก็วาดลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ หลังจากนั้นก็เขียนบรรยายค่ะ หินเนื้อสากสีน้ำตาลนะคะ หินเนื้อสากสีน้ำตาล และลักษณะสุดท้ายก็จะเป็นหินของน้องนั่นเองค่ะเด็กๆ หินของน้องเด็กๆก็วาดรูปเป็น หิน เนื้อเรียบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรูปต้นไม้ แบบนี้เลยนะคะสำหรับหินของน้องเนี่ยลักษณะก็คือเป็นหินก้อนกลมๆมีผิวเรียบนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลักษณะของหินทั้ง4ก้อน 4 อย่างนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ถ้าไม่เสร็จสามารถกดจุดสต็อปไว้ได้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วาดรูปแล้วก็ต้องระบายสีให้สวย สวยงามนั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อทำหน้านี้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อวาดรูปแล้วก็บรรยายลักษณะของหินทั้ง 4 ก้อนเสร็จแล้ว เรามาดูอีกหน้าหนึ่งนะคะ ก็คือหน้าที่อยู่ถัดมาหน้าที่ 45 ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นคำถามข้อที่2นะคะ โดยคำถามข้อที่2ถามเราว่าหินใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งข้อนี้เนี่ยเราก็จะอิงจากนิทานเรื่องของขวัญคุณย่าเลยค่ะเด็กๆนะคะ ว่าหินทำประโยชน์อะไรได้บ้าง เริ่มจากหิน ที่คุณพ่อนำมาให้คุณย่าเลย หินของคุณพ่อประโยชน์ของเขาก็คือใช้เหยียบแก้เมื่อยได้นั่นเองนะคะ เป็นประโยชน์ข้อที่1 ต่อมาประโยชน์ข้อที่2 เป็นหินที่คุณแม่นำมาให้ก็คือใช้ขัดส้นเท้า นะคะ ต่อไป ประโยชน์ข้อที่3ก็คือ หินของฉันนะคะ ก็คือใช้ลับมีดนะคะ ที่พี่ชายนำมาให้คุณย่า และ สุดท้ายนะคะ ประโยชน์ที่4ก็คือหินของน้องที่ใช้วางทับกระดาษนั่นเองนะคะ นี่ก็คือประโยชน์ของหินที่เราได้ทราบจากนิทานเรื่องของขวัญคุณย่านั่นเองค่ะ เช่นเดิมนะคะเด็กๆ ถ้าไม่ทันกดหยุดสต็อปได้เลยนะคะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยก่อน นะคะ โอเคค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ก็จะมีอยู่แค่หน้านี้แหละ ก็คือหน้าที่ 44 กับหน้าที่ 45 นะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้ว ก็อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย และก็ถ่ายรูปทั้งสองหน้านี้นะคะ เพิ่มไปในอัลบั้มของตัวเองในไลน์กลุ่มได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณ KruYuii ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงเอาไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ เรายังคงอยู่ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือเรื่องหินนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ KruYuii ก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ